สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการผู้หญิงผู้หญิงมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีในวิทยุด้วยนะคะ
ใช่แล้ววิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะคะก็ฟังเราทุกเช้าเลย
ค่ะ อืม
ต้อนรับด้วยเพราะคุณฟังเราจะทำให้คุณสดใสร่าเริงฉลาดปราดเปรื่องและ
เออ
มีสามีเร็วขึ้นค่ะเฮ้ย
ว้าย
ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่ามีสามีเร็วแล้วมันจะดีนะ
เออ
เออก็ไม่เกี่ยวอีกต่างหาก
เอาค่ะเริ่มต้นรายการวันนี้นะคะพวกเราทุกคนนะคะขอแสดงความยินดีกับสุดยอดนักปั่นหญิงไทยนะคะคุณอแมนด้าค่ะนะคะสามารถคว้าเหรียญทองมาฝากพวกเราชาวไทยได้อีกแล้วค่ะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้พวกเธอด้วยเย้
ค่ะ อ้าว ค่ะ
ป้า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 
อ่านี่เป็นลีกเก่าทุกคนเลยนะคะเธอสามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขัน
ป้า
ค่ะ
จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ หญิงค่ะจากกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด สาธารณรัฐเกาหลีใต้ขอแสดงความยินดีด้วยคนไทยเราเก่งนะหลายอย่าง
จ้ะ ค่ะ
ใช่สวยด้วยเหอะ
เดี๋ยวนี้ เนาะเก่งด้วยสวยด้วยเนาะ
เขาสวยมากเลยนะ
ขอให้มีงบเยอะกว่านี้รับรองเป็นแชมป์โลกเลยจ้า
ใช่
Yeah
เออเนาะ
เกี่ยวข้องต้องมีงบอัดฉีด
ค่ะ
ใช
เยอะๆนะคะเอาต่อกันด้วยอีกหนึ่งเรื่องดีๆค่ะเป็นโฆษณาดีๆนะคะก็ฉลองเดือนแห่งการเขาเรียกว่าสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะล่าสุดนี้คุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์อาหารยี่ห้อหนึ่ง
่ ค่ะ อืม
ได้สร้างโฆษณาเพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมรวมทั้งการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง
ค่ะ
โดยหลักการของเขาหรือว่าคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆสาวสวยคนนี้วันนี้เนี่ยนะคะแต่งกายออกนอกบ้านใส่บราโชว์หน้าอกแบบโดดเด่นเลย
นะเห็นเลยอ่ะ ค่ะ
แต่ที่บราของเธอแอบติดกล้องเอาไว้
เป็นยังไง ว้าว
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือสิ่งที่กล้องบันทึกได้
อ๋อ
นั่นก็คือ ไปไหนผู้หญิงเนี่ยนะคะหน้าอกของเธอเนี่ยเป็นสิ่งที่คนสนใจมากๆทั้งผู้หญิงด้วยกันเองเด็กชายหนุ่มนะคะแล้วก็ชายวัยกลางคน
เออดูสิ คือสายตาคือลูกตาจะอยู่ตรง
ใช่
ดูเด็ก
ตรงกล้องพอดีเลยอ่ะก็แสดงว่านั่นคือเขามองนม
ใช่ ใช่ทุกครั้งที่มีคนมองหน้าอกเธอเนี่ยนะคะ
เออ
ภาพของพวกเขาเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้โดยกล้องนะที่ติดไว้ระหว่างหน้าอก
ดูดิดูดิ หมาก็มอง
ใช่ เห็นไหมหนุ่มๆมองหน้าอกกันใหญ่เลยนะทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวๆผู้หญิงด้วยกันเองใช่เด็กทารกยังมองเลยเมื่อเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็น่
ผู้หญิงก็เหลือบนิดนึ ง ใช
นะคะเห็นป่ะ <laughs> แอบมอง
เออนิดนึงอ่ะ
ใช่
<laughs> มีเหลือบลงมาปุ๊บ
นะคะสิ่งที่
โอ้ยขนาดอยู่ในแว่นยังเห็นจ้ะ
ใช่ไหมล่ะยิ่งยิ่งยิ่งมีแว่นยิ่งเห็นชัดเลยสิ่งที่โฆษณาตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกคืออะไรเขาบอกว่าคนอื่นยังสนใจหน้าอกคุณเลยแล้ว
เออ ค่ะ อืม
ค่ะ
ทำไมคุณจะไม่สนใจไปตรวจหน้าอกของตัวเองนี่ไงเข้าใจคิดไหม
เออจริงนะ
แหมจะใส่สีชมพูแล้วก็ออกมาซะขนาดนั้นอ่ะ
ไม่แต่ว่า
ใครไม่สนใจ
เป็นใครใครไม่มองบ้างอ่ะ
พวกเราจะสนใจหน้าอกตัวเองเหมือนกันแต่จะสนใจแค่ว่าขนาดเล็กหรือใหญ่แล้วที่สำคัญเวลาผู้ชายกับผู้หญิงมองหน้าอกตามตามกล้องที่ติดใช่ไหม
นะ ค่ะ
ก็มีนัยยะต่างกันนะคะผู้ชายมองด้วยเหตุผลอะไรไก่ไม่รู้
อืม เออเออ
อาจจะรู้แต่ไม่อยากจะทำเป็นรู้ก็ได้เออเพราะไม่เหมือนกันแต่ผู้หญิงมองด้วยกันเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามองแค่ว่าเธอกับฉันใครใหญ่กว่ากัน
อ่า เปรียบเทียบของใครสวยกว่ากัน
เออ
ของบูมเวลา
เออ
ไม่ได้
มองคนอื่นแบบ
ไม่ได้รู้สึกลามกอะไรเลยแต่แค่แบบว่าหืมใหญ่กว่าฉันตั้งเยอะแน่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่มันก็แล้วแต่คนนะบูมถ้ามองคนอื่นใหญ่กว่าบูมทุกคน
ฉันก็แกล้งเล่นเป็นมุกไปไง
อ้าวแต่นี่จริงๆนะไหนๆเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะสำหรับ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยไปตรวจเต้านมประจำปีเนี่ย
อืม
เริ่มเดือนนี้เลยแล้วก็จำเอาไว้ว่าทุกเดือนตุลาเราต้องไปตรวจเต้านมของตัวเองดีไหมจำง่ายเนาะ
จริงดีค่ะ
อืม
เนาะนอกจากสวยแล้วเนี่ยมันก็ต้องสุขภาพดีด้วยหน้าอกก็ต้องสุขภาพดีด้วยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะ
นะคะ
ค่ะ
นี่วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อผ้าสวยๆเก๋ๆเห็นด้านข้างไหมคะ
โอ้
ว้าว นี่
import นะคะ
อันนี้จะไปงานแต่งงานพอดีเลยนะคะวันอาทิตย์นี้ลูกสาวพี่กอบสุขน้องอู๊ดแต่งงาน
เนาะ อ่
อ่า
นะคะเออมีให้ยืมสักชุดไหมล่ะ
า
ได้เลยอยากยืมยืมเลยนะคะแต่ละชุดเนี่ยรับรองนะคะว่าถ้าพี่ไก่เนี่ยใส่ไปปุ๊บเนี่ยจะไม่เหมือนใครเลยค่ะเพราะว่าร้านร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเช่าชุดราตรีที่เอามาจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็สวยมีเสน่ห์แล้วก็ยังเป็นเอกลักษณ์ด้วย
อืม นะ ค่ะ
โอเค
อาจจะเป็นที่ไหนนะคะแล้วก็จะสวยขนาดไหนวันนี้พี่เดียรออยู่แล้วค่ะ
เย่
ร้าน RUBYRED มองผิวเผินก็เหมือนกับร้านเช่าชุดราตรีธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่พอได้เข้ามาหยิบจับชุดในร้านก็รู้ว่าร้านนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นชุดที่ import มาจากต่างประเทศทั้งหมด โดยเฉพาะเมืองแห่งแฟชั่นอย่างฝรั่งเศสและอิตาลีค่ะ
Se taire n'est pas pour me déplaire. J'ai fait le vœu.
พี่ปุ๊กเจ้าของร้านบอกว่าชอบชุดราตรีสไตล์ยุโรป เพราะใส่แล้วดูสวยสง่าแถมไม่ซ้ำใคร แต่ด้วยราคาที่แพงจึงคิดว่าถ้าเอามาขายคงจะขายไม่ดี เลยใช้วิธีให้เช่าแทน ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากสาวน้อยสาวใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ
Je n'ai jamais rien vu Sans regret, j'ai gardé.
แล้วสิ่งที่พี่ปุ๊กมองว่าร้านเราเนี่ยจะต้องมีเสื้อผ้าที่รู้สึกว่าแตกต่างจากคนอื่นนี่แตกต่างยังไงคะ
ใช่ เนื้อผ้าค่ะน้องเดียเนื้อผ้าเนี่ยพี่ปุ๊กซื้อเสื้อผ้ามาจากต่างประเทศหมดเนี่ยยังไงเนื้อผ้าของพี่ปุ๊กก็ไม่เหมือนผ้าที่เราเห็นทั่วๆไปอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นแบบ
ตัดกันทั่วไป ค่ะ
แบบแต่ละชุดคือถ้าเข้ามาร้านพี่ปุ๊กชุดนี้ก็แบบนี้ผ้านี้ชุดนี้แบบนี้ผ้านี้คือทุกชุดก็ต่างกัน
อืม ค่ะ ต่างหมดเลย
ในตัวของตัวเองอยู่แล้วคือไม่ใช่ว่ามีชุดนี้แล้วก็มีสีแดงน้ำเงินเขียวไม่มีนะคะน้องเดีย
อืม อ๋อจะมา pattern ซ้ำแล้วแยกสีอันนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีจริงๆค่ะ
Et tout est clair. J'adore quand le silence est d'or.
ส่วนอัตราค่าเช่าก็เริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งนอกจากชุดราตรีแล้ว พี่ปุ๊กยังมีเครื่องประดับกระเป๋าและรองเท้าให้เช่าด้วย แต่ถ้าใครเช่าชุดราตรี พี่ปุ๊กก็แถมเครื่องประดับด้วยค่ะ เรียกว่ามาร้านเดียวสวยครบพร้อมออกงานเลยละค่ะ
Personne n'est plus discret. Je n'ai jamais rien dit sans regret. J'ai gardé nos secrets. Et
ถามนิดนึงค่ะว่าทำไมเราถึงเลือกร้านนี้เพราะว่าจริงๆร้านเช่าชุดก็มีหลายร้านนะ
เพราะว่าเสื้อผ้าที่นี่ต้องบอกว่าเกรดดีมาก
ค่ะ
นำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
แล้วรับรองว่าร้านอื่นไม่เหมือน
ค่ะ
เพราะว่าชุดที่ใส่มานะคะจะแบบแบบว่ามั่นใจและหรูหรามากๆ
อย่างที่ใส่อยู่นี่เลยค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคือสังเกตจริงๆว่าชุดแบบเดรสยาวหรือว่าชุดราตรีแบบนี้สีแบบนี้แบบแบบนี้ไม่ค่อยเห็นที่อื่นนะคะ ทำไมเราไม่เลือกที่จะซื้อชุดไปเลยล่ะคะจะได้เป็นของเราไปเลยไม่ต้องมาเช่าอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมติเรามาเช่าเนี่ยบางที เราเหมือนกับเรามีชุดได้เปลี่ยนบ่อยๆอะแล้วมันก็ราคาเช่ามันไม่ไม่แพงเท่าราคาซื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ได้ชุดที่ตรงใจเราได้แบบหลายแบบมีแบบให้เลือกแล้วก็ต้องไม่มีคนมาทักเราซ้ำๆว่าเนี่ยเราใส่ชุดเดิม
เออก็จริงเนาะใช่ไหมคะเราได้เช่าชุดได้เปลี่ยนแบบความสวยหรือเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆได้ด้วยเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่
แล้วเวลาไปงานอย่างเงี้ยสวยเป๊ะตั้งแต่ต้มหูเครื่องประดับยันเสื้อผ้าแบบนี้คนมองเยอะไหมคะ
เยอะ
นี
เยอะเยอะพอสมควรแต่เขาอาจจะมองชุดก็ได้เพราะชุดเนี้ยเด่นเด่นมากก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปเนี่ยคนจะมองชุดก่อน
่ อืม ค่ะ
ตั้งแต่หัวจดเท้า
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเหมือนจะประมาณมาถามชุดนี้ตัดที่ไหนซื้อที่ไหนมีประจำค่ะแล้วนี่ก็จะแนะนำเพื่อนๆมา
ที่ไหนอ่ะอ๋อ แต่จริงผู้หญิงเวลาแบบแต่งตัวให้มันดูสวยเราก็จะมั่นใจแล้วเราก็ดูสวยไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
นิดนึงความสุขมั้งคะ
นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเลือกชุดต่อดีกว่าเดี๋ยวเดียช่วยดีไหมคะ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะอยากได้ชุดแบบไหนดีเอ่ย
อ๋อจริงๆต้องขอสีเข้มๆนิดนึงนะคะ
ไม่เหมือน
อื
นี่เห็นไหมสวยมาก
ม
จองชุดแดงอยากได้ชุดแดงอ่ะ
หลวยลืม
เอาอย่างนี้
สวย
วันอาทิตย์นี้เจอกันค่ะเจ้าของร้านชื่ออะไรนะเตงเมื่อกี้พี่พี่อะไรนะ
ค่ะ
จำไม่ได้แต่รู้ชื่อร้านชื่อเอ่ออะไรนะรูเบอรี่
พี่กุ้งพี่อะไร
แล้วอยู่แถวไหนเขาได้บอกไหมอ่ะ
บอกหมดแล้ว
เขามีเบอร์เบอร์ขึ้นหมดแล้วก็ดูเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถโทรสอบถามได้
หรอ ก็มัวแต่กรีดกราร์กับชุดอ่ะเอออยู่ที่ไหนล่ะสรุปเบอร์อะไรอ่ะเออเออเออ
เอออยู่ที่ไหนอะเอาเบอร์มาสิโอ้จะไปตัดอุ้ยว่าจะเก็บชุดทำไมโอ้ตาย แล้ว
แล้วสรุปได้คำตอบไหมว่าอยู่ที่ไหนไม่ได้ แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้หมดแล้วเพราะเมื่อกี้ดูอย่างตั้งใจเออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรไปดีกว่า
ใช่แล้วค่ะมาที่ข่าวต่อไปนะคะอีกหนึ่งชุด
เลิศ
จ้า
เหมือนกันแต่ว่าชุดนี้เนี่ยแพงมากๆค่ะชุดของผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีราคานะคะมีราคาเนี่ยถึง
ค่ะ
สามแสนกว่าบาท
อ่า
เป็นชุดแต่งงานค่ะซึ่งเธอเนี่ยตัดแล้วก็ทำเป็นพิเศษเลยนะคะเธอกับสามีของเธอค่ะได้เห็นว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันแต่เขาถ่ายกันในแบบว่าการปีนเขาจำลองอะนะก็เออลองไปปีนแล้วรู้สึกว่าเออเฉยๆซึ่งคู่นี้ค่ะก็เลยคิดว่าฉันและสามีของฉันเนี่ยแหละเราสองคนจะไปปีนภูเขาแต่งงานกันแบบจริงๆ
อ๋อ
คู่นี้นะคะมีชื่อว่าคุณเจมี่แล้วก็คุณเดวิดแลมนั่นเองนะคะทั้งคู่เนี่ยได้ไปปีนเขานะคะสตาวามัสทิฟค่ะในโคลัมเบียแคนาดานั่นเองค่ะก็เป็นระยะทางนะคะ
โอ้
สองพันสามร้อย ฟุตเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าชุดเจ้าสาวทั้งหมดเนี่ยนะคะเพื่อต้องสั่งตัดพิเศษอย่างที่บูมบอกไปเหมาะกับการปีนเขานะคะประมาณ สามแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทก็จะได้รู้ไงว่าวันที่เราจะต้องเลิกกันเนี่ย
อืม
กว่าเราจะได้แต่งงานกันเนี่ยบนยอดเขาสูงอ่ะมันยากลำบากขนาดไหนมันเหนื่อยจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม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 
สุดยอดสวย
เนาะแหมโรแมนติก
แล้วสวยเลยล่ะถ่ายรูปมา เป็นหนึ่งเดียวเลยนะไม่มีใครขึ้นไปถ่ายอยู่บนนั้นโอ้ตายแล้วถ่ายรูปแต่งงาน
ไม่มีแล้วคือ บูมชอบอย่างคือเมื่อสักครู่เห็นไหมคะมีเพื่อนๆด้วย
เอ
อืม
อ
มีเพื่อนๆแค่เพื่อนสนิทจริงๆชอบกิจกรรมที่มันเหมือนเหมือนเราแล้วก็ลงทุนปีนเขาขึ้นไปถ่ายแล้วก็แสดงความยินดีกับเรา
อืม
ใช่ไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนน้อยหรอกแต่ว่าเพื่อนตามไปไม่ได้
ใช่
จริง
อยากไป
เพื่อนจะเลิกคบก็งาน
ไปไม่ไหว
อยากไปตามไปไม่
นี้แหละ
ๆบูมบูมร้อยฟุตแรกก็แบบเฮ้ยเจอกัน
ได้ อ่ะอ่ะ
เออน่ารักดีนะคะมาดูข่าวเด็กๆน้องๆที่เมืองไทยนะคะกลับมาเมืองไทยกันบ้างค่ะเราจะพาไปดูเด็กๆนะคะเล่นลิเกกันที่พาไปดูที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เด็กเล่นกันแบบว่าอยากนึกอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าเขาทำให้เป็นวิชาพื้นฐานเลยให้หน่วยกิตเด็กด้วย
จ้า ค่ะ อ๋อ
เหรอ
ว้าว
ไม่เคยเห็นเลยเนาะเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเรียนนาฏศิลป์กันทั่วไปใช่ไหมอันนี้เด็กต้องเรียนลิเกต้องร้องต้องต้องเขาเรียกว่าหอนนะ
ค่ะ ต้องรำด้วยนะเอื้อน
ออกเสียง
เอออะไรอย่างเอื้อนใช่ไหมเออหอนแต่เราขอโทษนะคะขอโทษค่ะอาจารย์
เอื้อน ค่ะ
คือแบบว่าเด็กๆก็จะมีความสุขด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันเลยโรงเรียนชุกกะพีอยู่ที่จังหวัด
อืม
อ๋อ
กาญจนบุรีนะคะวัดชุกกะพีนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะชื่อก็น่ารักดีนะคะ
เนาะ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนวัดที่โดดเด่นมากๆจนได้รับรางวัลการประกวดนาฏศิลป์พื้นเมืองระดับมัธยมค่ะโครงการส่งเสริมการประกวดดนตรีไทยชนะเลิศโรงเรียนก็เห็นความสำคัญของวิชานี้แล้วก็อยากที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะไปปรับใช้เป็นอาชีพของตัวเองได้ด้วยดูสิดูทุกคนแบบว่าดูโปรดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะโดยอาจารย์ประสานจันเพียรค่ะผู้อำนวยการบอกว่าเมื่อ
ใช่
สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยได้มีการเริ่มนำนาฏศิลป์เข้ามาเพิ่มในวิชาการเรียนการสอนก็มีการแข่งขันทีไรเนี่ยค่ะก็ไปร่วมทุกครั้งแล้วก็เห็นว่าได้รางวัลกันมาก็เลยคิดว่าเอ๊ ทำอย่างไรดีให้มีความแตกต่างมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนเราจะได้ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นแล้วก็ชนะเลิศด้วยมาโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะร้องเพลงเต้นแล้วก็รำผอ.จึงคิดว่างั้นก็ทำลิเกเลยก็แล้วกัน
อืม
นะคะ
อืม
พอคิดปุ๊บก็เลยใส่เข้าไปเลยค่ะเป็นหลักสูตรวิชาพื้นฐานรวมกับการเรียนนาฏศิลป์ขึ้นมาให้หน่วยกิต
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตนะคะ
เยอะนะ
แล้วก็คุณครูเองเนี่ยก็ต้องไปฝึกเพราะคุณครูก็ไม่เคยเรียนลิเกมาก่อนนี่เหมือนเป็นแบบว่าออกไปแสดงได้เงินอะไรอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยคุณครูก็เรียนไปด้วยพร้อมๆกับนักเรียนนี่แหละนะคะคืออยากที่จะให้
อืม เนอะ ค่ะ
ขอบคุณ
ฝึกกันทั้งโรงเรียน
โถ
โอ้ดี
เลย
แต่
จัง
นะคะ
ว่าสนุกนะอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่นะคะ
สนุกดูดิแต่งตัว
จัดเต็มเนาะ
นะเขาบอกว่าลิเกเสน่ห์ของมันเนี่ยก็คือแน่นอนความสนุกสนานแล้วก็สอดแทรกข้อคิดดีๆเรื่องนี้ที่เล่นอยู่นะคะเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้เห็นถึงประโยชน์ของนมแม่ว่ามียังไงบ้างไปฟังเสียงกันค่ะ
อ๋อดีจัง
ทุ่ง อยู่ห่างจากกรุงแสนไกล ก็ยากไร้ คิดแล้วมันให้น่าเบื่อ แม่สาวชาวไร่ไร้ฐานะ ใครหรือ เขาจะจะจะ ไม่เสีย
เด็กจริงอะไรเราเด็กมาจากไหน
เด็กตัวเล็กไง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อกระถิ่นค่ะ ฉันนะคะชื่อเลขากำลังแสชื่อกระโถนค่ะ เดี๋ยวก่อนนะจะว่าไงก็ช่างนะแต่สำหรับฉันฉันไม่เอานมผง ทำไมกินทำไม
โอ้โห
โอ้โห โอ๊ย
จัดเต็มอ่ะ
นี่แค่ไม่เอานมผงนะฉันไม่เอานมผงเอ๊ะเหมือนโดนข้าวสารเสกอะ เออฮาดีเนาะ
เออแล้วก็นี่น้องๆเนี่ยเออดูสิเนี่ยมีทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผสมด้วยนะคะคือ
เด็กหัวเราะกันใหญ่เลย อะไรพี่เห็นบนเวทีมีแต่เด็กผู้หญิงนะปู
อ่ะเหรอคะ
เขาเล่นเป็นนางเอกหมดเลยเห็นไหมคะ
อ๋อ ผู้หญิงก็ผู้หญิง
กระถินกับกระโถนน่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่น้องๆเนี่ยได้แสดงออกได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอย่างชัดเจน
อะไรจ๊ะ เออถูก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 เออเออ
เนาะ เด็กที่เล่นอยู่ของคณะนี้นะคะโรงเรียนวัดชุกพีเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ คนคัดเลือกจากเด็กที่เห็นว่าพร้อมแล้วก็แสดงได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลิเกมืออาชีพจริงๆเขาต้องแบบมีการด้นสดกันเลยนะแต่ว่าด้วยความที่ยังเป็นแบบน้องๆกันอยู่เดี๋ยวคุณครูก็เลยทำเป็นบทให้นักเรียนได้อ่าน
ค่ะ อ่าอ่า อ๋อ
แล้วก็เสริมกับมีใครอยากจะด้นสดเข้าไปอ่ะก็มีบ้างแต่ไม่ได้ปล่อยทั้งหมดนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์กันค่ะ
อืม ค่ะ เออพี่ชอบอ่ะ
เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนแห่งนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมในความร่วมไม้ร่วมมือและก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญเลยครับของคสช.ก็คือโรงเรียนได้รักษา วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยนะครับในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับนักเรียนในระหว่างเรียนเป็นนโยบายที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ และในส่วนของสำนักงานนั้นได้เห็นว่าเป็นตัวอย่างอันดีครับโรงเรียนวัดชุกพีถือว่าเป็นแบบอย่างตัวอย่างอันดีในการค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเอง ที่นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมนะครับ
ส่วนผลดีก็คือเรื่อง หนึ่งนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับสองก็คือ เรื่องปลอดยาเสพติดสาร ที่เป็นพิษต่อนักเรียนทั้งหลายแหล่นี้เมื่อเด็กเข้าร่วมกิจกรรมพวกนี้แล้วสิ่งพวกนี้จะเป็นเด็กเกเรเด็กแว้นหรือว่าเด็กซิ่งอะไรก็จะไม่มีนะเด็กจะเรียบร้อยมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ของหลักสูตรทุกประการนะครับก็ก็สิ่งที่นี่เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็นักเรียนสามารถค้นพบตัวเองได้นะครับหนึ่งคือตอนนี้ที่กำลังส่งระดับชาติก็คือ รากเหง้าวัฒนธรรมนะครับซึ่งงานเฝ้ารับวัฒนธรรมระดับชาติตอนนี้กำลังส่งซึ่งเราชนะระดับจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วตอนนี้กำลังแข่งระดับชาติอยู่ครับ
ก็ต้องตีบทบาทให้แตกครับ สนุกสนานนะครับเวลาเล่นไม่เครียดครับ แต่จะกลับจะกลับดึกหน่อยแต่ก็พยายามพยายามกันบ้านถ้ามีการมีกันบ้านนี่ครับก็ ทำหลังลงลิเกเลย เวลากลับบ้านไปก็ ไม่มีอะไรทำก็รีบนอนเลยครับตื่นเช้ามาจะได้ไปโรงเรียนเลยครับครบรอบสิบปีแล้วนะครับ ที่ท่าน ได้รับนั่งชม ขอให้อยู่คู่สุขสม ให้เราได้ชม ไม่นาย รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงขอให้คงอยู่ ให้ท่าน ได้อยู่ คู่ไทย
เตรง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 
โอ้ยน่ารักมากครบรอบสิบ
เตรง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 
พอแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้อันนี้หุ่นกระบอกหุ่นเชิดเหรอ
อันนี้เขาจะเรียกว่าแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่
หนังตะลุงหนังตะลุง
น่ารักจังเลยชอบมากเลยชุกพี
ใช่
หน้าแน่นมาก
ชื่นชมสุดๆนะคะ
เก่งมากค่ะ
อีกที่หนึ่งดีเหมือนกันจังหวัดลพบุรีค่ะมีการจัดกิจกรรมโครงการชื่อว่าวัยใสรักดีไม่มีเสพไม่มีท้องนะเพราะว่าลพบุรีเนี่ยเขาก็มีเรื่องของท้องไม่พร้อมจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางจังหวัดก็เลยช่วยกันเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าสถิติของเด็กลพบุรีเนี่ยติดอันดับต้นๆของประเทศในเรื่องของท้องไม่พร้อมเดี๋ยวเราจะช่วยกันให้สถิตินี้มันลดลงเพราะเป็นสถิติที่มันไม่ดีนะคะก็เลยมีสาธารณสุขจังหวัดเดินสายตระเวนให้ความรู้หมดเลยนะคะมีทั้งเจ้าหน้าที่อำเภอบ้านมีจับมือกับอบตบ้านทรายลพบุรีโครงการนี้ให้เยาวชนทั้งหมดชายหญิง แปดถึงสิบเก้า ปีจำนวน สี่สิบ คนเข้าร่วมโครงการทำอะไรบ้างมีอบรมทฤษฎีนะคะปฏิบัติรู้จักเทคนิคการป้องกันตัวทำอย่างไรห่างไกลยาเสพติดนะคะ
อืม
ซึ่งคุณสวรักษ์ช่วยบุญเป็นพยาบาลวิชาชีพบอกเลยว่าเปิดโครงการนี้มาเนี่ยต้องการจะให้หมุนเวียนให้คนมีความรู้มากที่สุดฟังเสียงค่ะ
อืม
เป็นอาชีพแบบทางด้าน
ที่เราอบรมให้กับเยาวชนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันการติดยาเสพติดด้วยนะคะ ซึ่งเราอยากจะเน้นในเรื่องของการป้องกันเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเด็กป้องกันไม่ได้เราก็จะสอนในเรื่องของการหลีกเลี่ยงช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้สอนให้เขารู้ในเรื่องของการป้องกัน อย่างน้อยการป้องกันสอนให้เด็กรู้จักการป้องกันการใช้ยาคุม การป้องกันการคุมกำเนิดโดยใช้ถุงยางอนามัย ก็สามารถป้องกันในเรื่องของการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมได้ค่ะ
ดีครับ สอนให้เราได้รู้ว่าการใช้ถุงยางเป็นยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับการป้องกันโรคก็ยืดอกพกถุงครับถ้าเรายังไม่พร้อมถ้าหรือผู้หญิงยังไม่พร้อมไงครับไม่จำเป็นก็ได้ครับ
อืม
นะต้องพร้อมกันด้วยกว่าจะมีลูกคนหนึ่งนะคะเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยทั้ง
ตามนั้น
เอส เอ็ม เอส แล้วก็ ไลน์ นะคะถามว่าเมื่อสักครู่นี้ร้านคือร้านอะไรย้ำอีกทีชื่อร้าน RUBYRED นะคะถ้าจะโทรไปเนี่ยศูนย์
ค่ะ
เก้า เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สองค่ะ
อืมเช่า
ค่ะ
อืม
ชุดสวยๆได้นะคะ
ใช่จะได้สวยๆด้วย
เออเช่าชุดสวยๆแล้วเราไปต่อที่ต่างประเทศกันนะคะที่สหรัฐอเมริกานะคะที่นิวยอร์กจะพาคุณผู้ชมไปดูป้ายโฆษณาป้ายหนึ่งนะคะที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะอันนี้เป็นหน้าร้านเขาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นป้ายซึ่งคืออันนี้นะคะเป็นป้ายบาร์สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์
อืม ค่ะ โอ้ อ๋อ
แล้วที่ป้ายเนี่ยนะคะเขาก็โฆษณาไว้ด้วยนะคะว่าบาร์แห่งแรกเพื่อผู้หญิงมีครรภ์กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้บนถนน
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
Fifth Avenue สหรัฐอเมริกา
อืม
นิวยอร์ก
อ้าว
คุณแม่ที่กำลังจะมีน้องควรจะแวะมาใช้บริการของเราโอ้โหพอบริเอ่อ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
พอโฆษณาออกไปเนี่ยนะคะเสียงประณามเนี่ยดังมากๆนะคะจากหลายๆทางเลยทีเดียวบอกว่าเปิดกิจการแบบนี้ได้ยังไงทำไมถึงจะขายเหล้าขายแอลกอฮอล์ให้กับผู้หญิงตั้งครรภ์
นั่นน่ะสิ ใช่ อืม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 
ทำงานอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่รับผิดชอบต่อสังคมแถมชื่อของบาร์เขาเนี่ยนะคะก็มีความหมายว่าการตั้งครรภ์อีกต่างหาก
ใช่แล้วยังไงล่ะเนี่ย
นี่ นะคะ
เพื่อ
ก็ถูกประณามอย่างรุนแรงเลยทีเดียวเราก็เลยหยิบยกมาให้ดูว่าแบบนี้ก็มีด้วย
อืม อันตรายมากนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีสิทธิ์ให้ลูกพิการได้เลย
เนาะ ใช่ค่ะ
คือคุณจะมีเขาแต่คุณเป็นคนทำร้ายเขาคนแรกอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ตาบอดได้ปากแหว่งทุกอย่างเป็นหมด
ใช่ค่ะเนาะ
อืม อ่าพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมา เราจะมาคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ แล้วคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยเพราะคุณหมอได้คุยสนุกมากๆเลยเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
ขอบอกว่า สาวๆที่ชอบทานกุ้ง เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง ลังเล และชอบความสบาย